หลายๆคนที่นั่งกันอยู่ มีโอกาสผมให้ขั้นต่ำเลยนะครับคนละหนึ่งร้อย แต่สำหรับคนอย่างพวกผม ติดลบเลยหนึ่งร้อย
สิ่งที่เขาแสดงให้เห็นคือ แม้กระทั่งเขาไม่มี เหมือนที่เรามี แต่เขามีจิตใจที่แข็งแกร่งกว่าเราอีก
เอาเรามาทำกิจกรรมกัน
เขาให้ลองครั้งแรกก็คือให้เราเขียนด้วยมือซ้าย
ไม่ต้องสวยเอาแค่อ่านออกแล้วก็สุดๆของคุณที่คุณทำได้
พอเขียนด้วยมือซ้ายเสร็จปุ๊บใช้ปาก ใช้ปากเสร็จปุ๊บใช้ไหล่ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบเออ มันยากนะ
วันนี้แต่เป็นวันที่รู้สึกว่าอึดอัดที่สุด
ก็อยากจะเลิกนะ แต่ก็ เขียนต่อสิ อีกอีก